สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว สมชัยให้จับตาวันลงมติ เอาหรือไม่เอาสสร ไพบูลย์หนึ่งเสียงจะชนะหรือไม่ สมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.รองประธานกมธ.วิสามัญ พิจารณาศึกษาปัญหา หลักเกณฑ์ และแนวทางแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กระบุว่า เข้าประชุม สามสิบเจ็ด อภิปรายให้มีสสร ยี่สิบ ไม่เอาสสร หนึ่ง แต่ลงมติอาจมีปาฏิหาริย์ผมได้รับมอบหมายให้เขียนรายงานของกมธ.วิสามัญศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในหมวด สิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นหมวดที่เป็นหัวใจของการทำงานของกมธ.ชุดนี้ เลยต้องมานั่งอ่านรายงานการประชุมแบบตัวต่อตัว วนไปวนมาหลายรอบ จนเขียนรายงานฉบับร่างยาวแปดหน้าเป็นที่เรียบร้อย จะนำส่งคณะทำงานในวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ การประชุมเพื่ออภิปรายของกมธ.ในหัวข้อดังกล่าว เป็นการประชุมเมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกมธ.เข้าร่วมการประชุม สามสิบเจ็ด คน จาก สี่สิบเก้า คน ประเด็นที่เห็นร่วมกันในการแก้ คือ หนึ่ง มาตรา สองห้าหก วงเล็บ สาม เอาเงื่อนไขการแก้รัฐธรรมนูญที่ต้องมีสวเห็นชอบ หนึ่งในสาม ในวาระหนึ่งออก สอง มาตรา สองห้าหก วงเล็บ หก เอาเงื่อนไขการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ต้องมีสวหนึ่งในสามและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากพรรคการเมืองที่ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีหรือประธานสภาหรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบออก สาม มาตรา สองห้าหก วงเล็บ แปด เอาเงื่อนไขที่ต้องทำประชามติหากแก้ไขในเรื่องวิธีการแก้หรือแก้เรื่องคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญหรือเรื่องที่ทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติหน้าที่หรืออำนาจได้ออก สี่ ให้มีการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง เกี่ยวกับให้มีสสร หรือสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เกือบทั้งฉบับยกเว้นหมวดหนึ่งบททั่วไปและหมวดสองพระมหากษัตริย์และให้มีการทำประชามติเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่ร่างใหม่เกือบทั้งฉบับดังกล่าว ความเห็นของกมธ.ที่มาร่วมประชุมนั้นมีความเห็นแทบจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยในประเด็นการให้มีสสรเพื่อร่างใหม่เกือบทั้งฉบับนั้นมีผู้อภิปรายสนับสนุน ยี่สิบ คนเห็นต่างว่ายังไม่ควรมีสสรหนึ่งคนนายไพบูลย์นิติตะวันแต่ยังไม่มีการลงมติใดๆจับตาวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อผมเอารายงานฉบับนี้เข้าที่ประชุมครับ ว่าหากกมธ.ต้องมีมติว่าจะเอาสสรหรือไม่ หรือจะแก้หรือไม่แก้มาตรา สองห้าหก ในประเด็นใด จะยังให้การแก้รัฐธรรมนูญต้องมีเสียงสวสนับสนุนหนึ่งในสามอีกหรือไม่วันนั้นผลการโหวตจะพลิกผันหนึ่งชนะสิบหรือไม่ ห้ามกระพริบตา หมายเหตุ กมธ.วิสามัญชุดนี้มีจำนวน สี่สิบเก้า คน มาจากการเสนอชื่อจากครม.สิบสอง คน พรรครัฐบาล สิบแปด คน พรรคฝ่ายค้าน สิบเก้า คน สมชัย ศรีสุทธิยากร ผอ.ศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัยรังสิต รองประธานกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหา หลักเกณฑ์และวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้รับผิดชอบเขียนรายงาน หมวด สิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ